คืนที่เสียงยังไม่จางหาย ทุกคืนที่ฝนตก จะมีเสียงหนึ่งที่กลับมาอีกครั้ง เรื่องราวที่เล่าซ้ำแต่ไม่มีใครรู้ว่า ใครเป็นคนเล่าครั้งแรก คุณกำลังเข้าสู่รายการที่จะทำให้คุณไม่กล้าอยู่คนเดียวในความมืด เรื่องเล่าตำนานผี ทุกเสียงทุกคำล้วนมีที่มา และคืนนี้ เราจะพาคุณไปฟังในที่ที่เสียงนั้นเริ่มต้นขึ้น
ห้องผีผ่าน เรื่องนี้ส่งมาจากคุณแตงโมครับ คุณแตงโมเล่าว่า เรื่องนี้เกิดขึ้นกับตัวเองเมื่อประมาณ 6-7 ปีมาแล้ว ตอนนั้นมีการเปิดสอบข้าราชการภาคกมีศูนย์สอบกระจายกันหลายที่ แล้วเราก็เลือกเอาศูนย์สอบที่ใกล้บ้าน นั่นก็คือจังหวัดพิษณุโลก ตอนไปสมัครสอบก็ต้องไปค้างที่พิษณุโลก1คืน เพื่อทำเรื่องสมัครสอบตอนเช้า ซึ่งก็ผ่านไปด้วยดีไม่มีอะไร แล้วเราก็กลับบ้านมา พอถึงวันก่อนสอบ เราต้องเดินทางด้วยรถโดยสารเพื่อไปพิษณุโลก ก่อนไปแม่เรานึกยังไงก็ไม่รู้ บอกให้เราไหว้รูปคุณยายกับคุณปู่ที่เสียไปหลายปีแล้ว ให้บอกท่านว่าจะไปสอบ ขอให้เดินทางปลอดภัย เราก็ไม่อยากให้แม่คิดมาก ก็เลยทำตามที่แม่บอก คือเราไหว้รูปคุณยายกับคุณปู่ พร้อมกับบอกท่านว่าจะไปสอบที่พิษณุโลก ดูแลคุ้มครองหน่อย แล้วหลังจากนั้นแม่ก็มาส่งเราขึ้นรถ โดยรถออกประมาณ1 ทุ่ม พอเราไปถึงพิษณุโลกก็ประมาณ4 ทุ่มเกือบ5 ทุ่มได้ และด้วยความประมาทของเราคิดว่าคนไม่น่าจะเยอะขนาดนี้ ทำให้เราไม่ได้จองที่พัก ที่พักที่เคยมาพักตอนสมัครสอบก็เต็มไปหมด ไม่รู้จะทำยังไง เลยเดินไปที่วินมอเตอร์ไซค์แถวท่ารถโดยสาร เจอพี่ผู้หญิงขับวิน เลยถามว่า พรุ่งนี้เช้าจะไปสอบแถวนี้ พี่พอจะรู้จักที่พักใกล้ๆไหม พาไปหน่อย แกตอบกลับมาว่ามีเป็นโรงแรมแต่เก่าหน่อย แถวสถานีรถไฟ เดี๋ยวพี่พาไป เราก็โอเคขึ้นรถซ้อนท้ายไปเลย คือพี่เขาดีมาก พาไปดูสถานที่สอบ และบอกเส้นทางว่าจะมายังไง ขึ้นรถยังไง แล้วค่อยพามาส่งโรงแรม เมื่อถึงโรงแรม สิ่งแรกที่เราเห็นคือ มันเก่ามาก เก่าจริงๆ เราก็เอาวะ ทำไงก็ได้ พลาดเองที่ไม่จองมา คงต้องยอมนอน เพราะพรุ่งนี้จะได้สอบแต่เช้า ก็ไปติดต่อขอห้องพัก ปรากฏว่าว่างอยู่ห้องหนึ่ง แต่เขาบอกว่าไม่มีทีวีนะ เราก็โอเค ไม่เป็นไร พอจ่ายค่าห้องเสร็จทางโรงแรมก็พาเราเดินไปที่ห้องขึ้นบันไดไปชั้น2พอสุดบันไดขั้นสุดท้ายประตูห้องเราตรงกับบันไดพอดี เขาก็ไขกุญแจให้พร้อมกับเปิดไฟ เมื่อเปิดไฟก็เห็นสภาพห้องคือเก่ามากฝ้าเป็นคราบเหลืองๆและสีห้องก็ทึมๆที่สำคัญหน้าต่างตรงกับประตูอีกต่างหากดีหน่อยที่มีผ้าม่านปิดไว้ ในตอนนั้นในใจเราเริ่มหวั่นๆพนักงานโรงแรมก็เดินกลับไปแล้ว เราเข้าห้องปิดประตูอยู่ห้องคนเดียวดูนาฬิกา 5 ทุ่มกว่าๆแต่ความรู้สึกคือไม่อยากอยู่ในห้องเลยรู้สึกเหมือนว่าไม่ได้อยู่คนเดียวเลยเดินออกไปแถวตลาดรถไฟเพื่อไปหาอะไรกินและโทรบอกแม่กับแฟนว่าถึงที่พักแล้วจนกินอะไรเสร็จประมาณเที่ยงคืนได้ก็ตัดสินใจกลับห้อง พอถึงห้องก็มีความรู้สึกว่าต้องเจอดีแน่ๆคืนนี้ด้วยความกลัวเลยทำทุกอย่างที่คนบอกว่ากันผีได้อย่างสวดมนต์ก่อนนอนหรือเอากระเป๋ามาวางบนเตียงในส่วนที่ว่าง แล้วคืนนั้นเราไม่ปิดไฟนอนเลยนอนเล่นไปมาบนเตียงแล้วไม่รู้ว่าหลับไปตอนไหนจู่ๆก็ต้องสะดุ้งตื่นเพราะได้ยินเสียงผู้หญิงแก่ๆมากระซิบที่ข้างหูว่าตื่นระวังตัวด้วยลูกเดี๋ยวจะมีผู้หญิงเดินทะลุประตูเข้ามา สิ้นเสียงพูดไม่นานเราก็ได้ยินเสียงประตูดังกึกๆเรานอนตะแคงหันหน้าไปทางประตูพอดีแล้วเราก็เห็นผู้หญิงใส่เสื้อแขนกระบอกนุ่งผ้าซิ่นผมยาวถึงสะโพกลอยทะลุประตูเข้ามาผ่านหน้าเราไปที่ปลายเตียงก่อนจะหันมาหาเรา หลังจากนั้นเธอก็คลานขึ้นมาบนเตียงมานอนข้างๆเรา ตอนนั้นเราหันตะแคงอยู่แต่เธอก็ค่อยๆเอื้อมมือมาพลิกเราจนเป็นท่านอนหงาย ตอนนั้นเราขยับตัวไม่ได้เลยได้แต่พยายามสวดมนต์ในใจแต่ก็สวดไม่ได้ หน้าของผู้หญิงคนนั้นค่อยๆเข้ามาแนบอยู่กับหน้าเรา คือเธอสวยมากแต่ไม่มีดวงตาเพราะดวงตาของเธอมันดำไปหมด เราไม่รู้ว่าจะทำยังไง พยายามที่จะสวดมนต์แต่พยายามเท่าไหร่ก็ไม่ได้ เรากัดปากตัวเองจนเลือดออกเพื่อที่พยายามจะสวดมนต์แต่ไม่เป็นผล สวดยังไงก็สวดไม่ได้ แล้วเราก็ได้ยินเสียงผู้หญิงคนนั้นพูดว่า อย่าพยายามเลยมาอยู่ด้วยกันที่นี่เถอะ เสียงนั้นเย็นยะเยือกและชวนขนลุกมากๆไม่สามารถอธิบายได้ หลังจากนั้นเธอก็แสยะยิ้มและหัวเราะออกมาเสียงดังน่ากลัวมากๆเลยทีเดียวในตอนนั้นด้วยความที่เราไม่รู้ว่าจะทำยังไงแล้วสวดมนต์ก็ไม่ได้พยายามดิ้นก็ไม่เป็นผลเพราะยิ่งดิ้นยิ่งหายใจไม่ออกจนเราเริ่มหมดแรงเราเลยปล่อยละอะไรจะเกิดก็ต้องเกิด ตอนนั้นในสมองคิดว่าเราจะต้องตายเหรอไม่นะยังตายไม่ได้ เราเลยนึกถึงพ่อแม่ระลึกถึงพระคุณของท่านทั้งสองขณะที่กำลังนึกถึงพ่อแม่อยู่ดีๆก็มีแสงสว่างจ้าส่องมาจากทางหน้าต่างที่มีผ้าม่านปิดอยู่และดึงผู้หญิงคนนั้นออกไปจากเรา ทีนี้เราเริ่มขยับตัวได้แล้วเลยรีบลุกขึ้นนั่งตั้งสติว่าเราฝันไปเหรอแต่ไม่ใช่ เรารู้สึกตัวตลอด เรารีบลุกไปดูกระจก เรากัดปากตัวเองจนเลือดออกหยิบนาฬิกามาดูตอนนั้น 6 โมงเช้าพอดีเราเลยโทรหาแม่บอกแม่ว่าโดนผีอำ แม่บอกให้รีบแต่งตัวออกมาเลย พอวางสายจากแม่เราก็โทรหาแฟนบอกห้ามวางสายให้คุยกันเป็นเพื่อนจนกว่าจะอาบน้ำแต่งตัวเสร็จ พอเราแต่งตัวเสร็จนึกยังไงก็ไม่รู้เราเดินไปเปิดผ้าม่านหน้าต่างดูพอมองลงไปข้างล่างเท่านั้นแหละ สิ่งที่เห็นคือเป็นเหมือนศาลตายายเก่าๆอยู่ตรงกับหน้าต่างเราพอดี เรารีบเช็คเอาท์ออกจากโรงแรมทันทีแล้วไปนั่งเล่นตรงสถานที่สอบยังจะดีกว่า พอกลับมาถึงบ้านเราเล่าเรื่องทั้งหมดให้แม่ฟังแม่บอกว่าเราอาจเพราะไปนอนตรงทางผีผ่านพอดีแล้วเสียงคนแก่ที่มาช่วยมาเตือนอาจจะเป็นเสียงคุณยายของเรานั่นเอง หลังจากนั้นเราก็ไปทำบุญให้กับยายปู่และผู้หญิงคนนั้นอยู่เรื่อยมา